บอกเลขนี่เด้อ พ่อใหญ่นึกเอ้ย บ่ได้เอาเหล้ามานี่ พี่น้องมาอีกเด้อพี่น้องเด้อ เสี่ยวจ่อยนะเมือเวียงจันทน์แล้วเพิ่นว่าเนาะ เฒ่าแม็กบ่ได้เมือ ยังอยู่ในเฮือนอยู่ เฒ่าแม็กนั่น เข้าเฮือนสาวนางก่อน สาวนางว่าสิซื้อดินเติม เพิ่มเติมเพิ่นว่าเนาะ เจ้าของดินเพิ่นมาเบิ่งนำแน่ เพิ่นก็ฮ้องแม่น้อย สาวนางก็ให้เกียรติกับข่อยพี่น้องเอ้ย อ่ะ ไปเบิ่ง เฮาก็สิได้ค่านายหน้าอีกแล้วล่ะ เบิ่งก่อนว่าลาวสิเป็นอะไรแนวใดเนาะจ้าทุกคนเนาะ นี่เด้ เออ โอ้ คักๆ นี่แหละ นี่แหละ เดินนี่เลยนี่ ได้ยาวมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ พาเรามาเบิ่ง เราไปหาข่อยเด้อพี่น้องเด้อ เราอยากขายดินไปแปะทางหลังบ้านเฮือนเสี่ยวจ่อย คันเราซื้อกับพอดีเชื่อมเป็นแผ่นเดียวว่าซี่ซะเนาะทุกคนเนาะ พาสาวนางไปเบิ่งดินเบิ่งดอนเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าสิซื้อดินออกมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ เว้าไปตกลงราคอกราคากัน แล้วก็ไปขอค่านายนงนายหน้า ค่าเฮาขายให้หั้นแหละนะพี่น้องเนาะ เฮานำคนไปซื้อดินให้ลาว ลาวก็ขอค่ากินน้ำกินในนำลาวพี่น้อง ตกลงราคมราคากันเรียบร้อยแล้ว ถ้าแต่สาวนางเพิ่นโทรหาผัวเพิ่น ปรึกษาหารือกับผัวเพิ่นก่อนเนาะ เพิ่นว่า บัดนี้เฮาสิลงลุ่มเด้อพี่น้องเด้อ สิเอาโคมลงไปส่งให้ลุงพงเลยก่อนพี่น้อง อีต้นลาว ลาวย่างขึ้นมาละเก้อละเก้ออยู่ เฮาก็เลยสิลงไปสืบสวนเบิ่งท้าวพรนำพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นคือมาขี้คร้านหาเงินหาคำแท้นะ เฮาสิลงไปสืบสวนเบิ่งเพิ่นก่อน ไปถามข่าวถามคราวลาวเลยเนาะพี่น้องเนาะ พร มึงได้กินของแซ่บแล้วมื้อนี้ โคมกับปิ้งไก่เนี่ย เอาไปเยี่ยงกบเยี่ยงเขียดบ่ หาเฮ็ดเวียกพร เด้เขาเจ้าสิฮับคนเอาบ่ อู้ อ่านภาคให้เอาบ่ เดือน 2 ล้าน 3 ล้านได้พรเลย
ไปหลายบ่อน
บ่ ไปหลายในไสเนี่ย กูเห็นมึงอยู่นั่นในแต่ป่า มึงว่าไปหลายบ่อน มึงไปเฮ็ดอยู่ไส แค่ว่าหลายบ่อนนะ
โอ้ย เจ้าบ่ได้ลงมา
ปิ้งไก่เอาไว้
ไป
ปิ้งไก่
ไปเบิ่งกินเงิน
<laughs> พอมึงว่ากินข้าวมื้อละ 2 โลบ่พอบ่ โต มีบ่ข้าวมามื้อนี้
ก็มีแล้ว เงินเฮาเองซื้อ
เออ ซื้อแล้ว ซื้อเอาจักโลนะ
5 โล
เออ ซื้อไว้ 5 โล ฮับจ้างบ่
คนนั้นเว้าแปะมาเอาไปเฮ็ดเฮือนก็บ่ออกมาหลายมื้อแล้ว
ไปเฮ็ดเฮือนนำเขา โอ้ เขาให้วันเท่าใด พร วันละแสน
วันละ 200,000
ห้วย เขาคือให้มึงหลายแท้ เออ ซ้ำสร้างบ่ได้มึงกะ มึงคือได้หลายแท้
พอได้เฮ็ดปอกๆแป๊กๆ อะไร
โอ้ย จ่อยเนาะ พรกะ มึงก็จ่อยได้พอ ทั้งจ่อยทั้งเหลืองได้เดี๋ยวนี้ บ่คือบางนั้นมันเบ่งๆ เนาะ
สิได้เฮ็ดหยัง ມີແຕ່ດັງໄຟອູດຍຸງ.
ເອີ ຍຸງຫຼາຍບໍ່? ເອົາເຊ ຂຶ້ນມາເພິ່ນຈະກິນນະ ປ້າ
ໂຈຍມຶງກວ່າ.
ລືມເອົາເຂົ້າໃນໝໍ້ຫວດອັນນັ້ນມາໃຫ້ມັນອີກແລ້ວ ທອງເອີຍ. ເຂົ້າໃນໝໍ້ເຮົາເດ້.
ອັນກິນແລ້ວ.
ອ່ະ ມັນໝົດແລ້ວ ສະບໍ່ຄືເຂົ້າບັກກະຫຼາຍ.
ເຂົ້າໃນໝໍ້.
ໄອ້ນ້ອງເພິ່ນເມືອເຮືອນກໍເພິ່ນກິນບັກກະຫຼາຍ. ປ້າ ໃຫ້ງຸ່ນບັກໃຫຍ່ພຸ້ນ ທ້ອງແວບເລີຍ ເບິ່ງເອົາ.
ເປັນພະຍາດ.
ມັນຊິເປັນພະຍາດຫຍັງ?
ພະຍາດໂຕແປ້.
ມັນກໍເປັນແລ້ວ ມັນກິນ <coughs> ອັນນ່ະສຸກໄດ້ໃຫ້ມັນກິນ.
ມັນກິນດິບ.
<coughs> ມັນໄປກິນຢູ່ໃສດິບ?
ໄປຫາກິນຕັກກະແຕນ.
ເອີ ໝານີ້ໃດ ມັນຫິວເນາະ.
ໄປຫາກິນຕັກກະແຕນດິບ.
ມັນຫິວ ມັນໄປຫາກິນຕັກກະແຕນເດີ.
ເຂົ້າກໍໜຶ້ງໃຫ້ກິນ.
ເປັນຕາກະບາບ ເຮົາເຄີຍເອົາມາໃຫ້ກິນເນາະທອງ.
ບາງມື້ ບາງມື້ຊິເຈົ້າລົງມາກໍບໍ່ເຫັນເຮົາ ບາງມື້ກໍໄດ້ ເຮົາກໍໄປວຽກເຮົາ.
ເອີ ຫາກະຊິຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້ບໍ່? ເອີ ຊື້ເຂົ້າ 5 ໂລແຫຼະ.
ຫາກະຢູ່ມື້ດຽວ.
ເອີ ຍຸງມາແລ້ວນີ້ ເຮັດດຽດກູເລີຍ ນາງທອງກໍໄຂ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ ຂະໜາດຂ້ອຍເຊົາພັດນາງທອງອີກ ບັດນີ້ໄຂ້ຕໍ່. <coughs> ຍັງບໍ່ເຂົ້າຄັກປານໃດນະ ກູຍັງໄອຢູ່ນີ້. <coughs> ເອີ ກໍວັດນຳກັນຫັ້ນແລ້ວ. ເປັນຈັ່ງໃດໃນສວນຜັກສວນໝີ່ ມີຜັກມີໝີ່ຢູ່ບໍ່? ໜໍ່ໄມ້ຫັ້ນເດ້ ເກີດແລ້ວ ໄດ້ກິນແລ້ວເນາະ ບັດນີ້ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ກິນມັນ.
ເອີ ກໍຫັກມັນແດ່ກໍດີ ເປັນຫຍັງ ອັນນີ້ ມັນຂຶ້ນແລ້ວເດ້ນະ. ດີແລ້ວເອົາມາໃຫ້ປູກເນາະ ກໍກ້ວຍໄດ້ສະພອນ ຄືບໍ່ຖາງຫຍ້າອອກແດ່. ບໍ່ໄດ້ລົງມາດົນແລ້ວເນາະ ທອງເນາະ ເຮົາກັນເນາະ ລົງມາຢ້ຽມຢາມເບິ່ງທ້າວພອນວ່າມັນເປັນຫຍັງຄືກິນເຂົ້າໝົດ 2 ໂລ ໄປເຮັດຈັ່ງໃດວ່າມື້ລະ 2 ໂລເຂົ້ານັ້ນ. ເອີ ອັນນີ້ຄ້ຳໄວ້ບໍ່ນະ? ເອົາສັງກະສີຫົວບໍ່ນະ?
ມັນຊິໄປເບິດແລ້ວນະ.
ມັນເຈີ້ຍແຫຼະ. ໂອ້
ມີແຕ່ຊິໝາກໄມ້ ຖ້າມັນຍາມແລ້ງ
ມັນແລ້ງພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
ຖ້າມັນແດດ.
ດັງໄຟອູດຍຸງແລ້ວວ່າ ຄົວຂັນໄວ້ຈັ່ງຊີ້ໄຄແນ່ນີ້ເດ້. ເຮົາກໍຕ້ອງເຮັດຂັນໄວ້ຈັ່ງຊີ້ລະຫວາ ພອນເອີຍ ນີ້ເດ້ ຂັນລົມຂັນຝົນໄວ້. ເອີ
ດີປານນີ້ຍັງງົວເຂົ້າ.
ອັນຄືຕ່ຳແທ້ວະ.
ຫັກບໍ່ພອນ ອັນນີ້ພອນ? ເອົາ
ນີ້ເຂົາຄືວ່າສູງຄັກສູງແນ່.
ເອີ ມັນເຍີ້ຍໝົດເລີຍພີ່ນ້ອງ ເຮືອນຊິຫັກແລ້ວ ລຸງພົງນັ້ນ ຊິຫັກແລ້ວນີ້ ລາວຄ້ຳໄວ້ຈະໝົດແລ້ວນີ້.
ໂຄດຕ່ຳເລີຍ.
ຊິຫັກໝົດແລ້ວ ລາວຄ້ຳໄວ້ຊື່ໆໄດ້ນີ້ໄດ໋ ລາວຄ້ຳໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນລາວອັນບໍ່ຄ້ຳໄວ້ນີ້ຫັກໂລດນີ້ເນາະ ມາທີ່ນັ້ນແຫຼະນະ.
ໂອ້ ແມວ ແມວຢູ່ພຸ້ນ ທາງຫຼັງກໍພໍທາງຫຼັງ ຄ້ຳໄວ້ໝົດແລ້ວ. ໂອ້ ແລ້ງນີ້ເພິ່ນຊິໄດ້ເຮັດໃໝ່ແລ້ວລຸງພົງນີ້. ນັ້ນ ຫັກໝົດແລ້ວເນາະພອນເນາະ ໄປໝົດແລ້ວ. ສັງກະສີກໍຫ້ຽນໝົດແລ້ວ ສັງກະສີ. ນ້ຳໄຫຼ ມັນໄປໝົດແລ້ວພອນເອີຍ. ອາເຢດມັນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນນີ້ ຄ່ອຍຂຶ້ນບໍ່ຂຶ້ນໄປ <laughs> ເວລາຂຶ້ນໄປນອນຈະມັນຫຶ້ມລົງໄດ້ຊະ. ຈັກຊິໄດ້ເນາະທອງ ມັນບ້ຽວໝົດເລີຍເນາະ. ຮະ ຮະ ອັນນີ້ເນາະ ພອນມັນຫຼິ້ນເສີຍ. ຫັກໝົດເລີຍເຮືອນລຸງພົງກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຊໝົດ ຮອດ 4 ປີ 5 ປີແລ້ວເດ້ເນາະ. ອັນນີ້ກໍ FC ເຮັດໃຫ້ນີ້ກໍ 4-5 ປີແລ້ວເນາະ. ຫ້ຽນໝົດເລີຍ ມັນໄປໝົດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງບໍ່ໄດ້ຍັງເລີຍ. ຮະ
ວ່າຈະປີກໍບໍ່ຮູ້ ມັນຈະມັນໄປ
ເກີນມັນໄປນະ ກັນປວກກັນປຽກໃຫ້ລາວຫັ້ນນະ. ລາວກໍບໍ່ໄດ້ຄິດວ່າຊິຢູ່ດົນບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດເນາະ. ກໍຮ້າງໝົດແລ້ວນີ້ ພັງເພໝົດ. ບໍ່ ເຂົາຊື້ແລ້ວພອນ
ບໍ່ຕັດກິນແລ້ວອ້ອຍນີ້ພອນ.
ເຂົາຍັງບໍ່ຊື້ບໍ່?
ຍັງບໍ່ເຫັນໃຜເວົ້າ.
ນອນເລກ 8 ນີ້ໄດ໋.
ໂອ້ຍ
ມາແລ້ວບໍ່ລຸງພົງນັ້ນ?
ຈັກມາຫາໃຈ
ມຶງທາງຕັດຖົງມືເນາະ ສວນອ້ອຍໃກ້ໆ.
ມັນຫວານໂພດ.
ຍັງຫວານໂພດ.
ຫວານໂພດ.
ມິດຊີດີ.
ລາວຫາເຫັດມານຳໃດ ໃຫ້ລາວຫາເຫັດເນາະ ລະທອງເນາະ. ມາເບິ່ງຂ້າງນີ້ອີກເດີພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້.
ໄປ
ເຊໝົດຂ້າງນີ້ກໍ ອ້າໂຕ ເຊໝົດແລ້ວ. ເດ້ ໄປໝົດແລ້ວ ລົງແລ້ວ ເຮືອນລຸງພົງລົງແລ້ວ. ໄມ້ອັນນີ້ພັດໝົດແລ້ວເນາະ ພອນເນາະ ຂາວມັນນີ້ເນາະ. ອັນເດ້ ຫັກລົງແລ້ວເດ້ນະ ປວກມັນກິນເດີ ຫັກລົງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ງນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຍັງນະຄະ ແລ້ງນີ້ກໍເນາະ ມ້າງໃໝ່ແລ້ງນີ້ກໍເຮັດໃໝ່ພອນເລີຍ ມ້າງນີ້ກໍເຮັດໃໝ່ ແລ້ງນີ້ກໍໄດ້ ເພາະມັນໄປໝົດແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ບໍ່ໄດ້ແລ້ວໄດ໋ ລາວກໍໄດ້.
หมดทางหน้าทางหลังบ่ได้ยัง หมดเลย เบิ่งมา ลุงผงสิมีปัญญาเฮ็ดบ่บัดนี่ มีบ่เงินซื้อไม้ซื้อตอก ซื้อข้าวกินก็ยังบ่มีเลยเนาะพี่น้องเนาะ เนาะพร เพื่อสิซื้อไม้ซื้อตอกมาอีกเนาะ เออ เอ้ยนั่นแหละก็ยังว่า ได้แหละพี่น้องเอ้ย เอ้า ฮะ บ่มีเงินซื้อไม้48เนาะมันแพงได้ ไม้48มันก็บ่ได้หลายตีมันก็ไปหาเฮ็ดเวียกที่พรมันจังสิได้เฮือนอยู่ใหม่ คันซั่นก็อยู่ไม่เย็นบัดนี้บ่ หักทับสองพ่อลูกตายแล้ว เนาะ เอาวันดีคืนดีอยู่ดีๆผัดหึ่มลงอะนะพร แม่นบ่ ญาติมึงกับพ่อนะโอ้ยถึกอิหยังทับเลยนะเอาไว้ดีเลยของกินนะ
ไปอยู่ใน
ฮะ แมวเห็ดของมึงเด้อพรน่ะมึงบ่ได้กินเด้อกูเอามาให้นะ
ขวบอะไรอยู่ในทาง
เออใครแน่ซะเอา เมื่อก็เด้อบัดนี้
เลย
พ่อเราอยู่เทิงพุ่นแหละนั่นลุงปงฮะไปเมื่อก่อนพี่น้องบัดนี้
อย่าเราเลาะลงมาสิ
เออแล้วก็สิเลาะแถวนี่แหละเราก็เราบ่เลาะทางไกลดอก
เกิดมาเราเฮ็ด ขึ้นมากับพ่อน้องทองพอดีพี่น้องเอ้ย
อะไรใช้เห็ดน่ะ
<laughs>
อะโก
สองสามดอก
เบิ่ง ที่ได้น้อยอันนี้โอ้ยเบิ่งกว่า
มันบ่มี
แล้วเช้า
เด้อของกินให้เด้อของกินเด้อ
อ่า
อาโกสิเอาไปเฮ็ดไปจังได้อันนี้ฮะ
อ่า
มีแต่ให้เรามือแกล้งใส่หน่อไม้นั่นแหละ
เออเอาเอามา เอานี่คอยให้ไข่มันซ้ำนี่
เออ
คอยได้ไข่มันเอา
<laughs>
เอาในทางเขาโลดอ่ะ
ไป แกงกินเด้อ
ในห้างนั่นแหละ
เออแกงนี่
เออ
เนาะ โชคดีเอาสบายดีเนาะ
ไป เออฮู้จักความเด้อเด้อ
แล้วก็เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
เมื่อแล้วเราก็ได้ของกินเลยเด้อเด้อ ให้ของกินแซ่บแล้ว พอพรว่าเงินมันซื้อข้าวแล้ว5 โลมันเว้า
หลายบ้า ผมมีอยู่ข้าวสิกินยังว่าเอาหลายแล้วมันนี่นะ
เออหันพรเนี่ยก็คือพี่บ้าเนาะ
โธ่หลายมันซื้อ
พวกฉัน มื้ออื่นซื้อแล้วเด้อทอง5
มันบ้าใช่
โลเด้อ เงินนำข่อยให้เงินเจ้าหั่นเด้อ
ว่าชื่อแล้วสิขึ้นไปเอาดิ
ซื้อให้ละ บ่แม่นมันมื้ออื่นก่อนมื้อนี้อย่าเอามีของกินมื้ออื่นก่อนอีทองไข่อยู่ในอีทองกะ
เอออ่ะมื้อนี้มื้ออื่นกับมื้ออื่น เออ
อันน่ะข่อยเศร้าอีทองอีกแล้วบ่บัดนี้มันก็ไข่วัดอยู่เด้อนี่ฮะ
แขก ใครวัดหลวงพ่อ
เนาะ
พ่อกับมื้อชื่นเลยหำยากิน
ห้ามยาและนั่นใช่เพิ่นบ่ได้ ใช้พรว่าเงินเฮานี่แหละซื้อข้าวมาไว้5
นั่นเลย
โลมันน่ะอายบ่หรือว่าจังไดมันจังเว้าขี้ตัวน่ะ
มันหลายบ้าน่ะ
มันเป็นมันเว้าว่ามันไปเฮ็ดเวียกวันละ200,000
เฮ้ย สิไปตายใส่นอนอยู่ในเฮือนนั่นน่ะ
แม่นบ่แหละ
สิหัวสะดอก
โอ้บักพรนี่เนาะ
เออฟังความเวลาจะมาฟังอยู่ดอก
บ่ได้ไปพักมันดอกอันน่ะซื้อๆถามมึงมันซื้อๆเฮาก็บ่ฟังดอกเฮาก็ถามมึง
โอ้ย
เนาะเฮาถามมึงผู้ใหญ่พี่แล้ว
หาบ้าเขาสิกินกัน
ยังบ่มี
เออยังบ่มี
อ่ะโอ้ยอันนั้นเฮานี่แหละซื้อเงินเฮานี่ซื้อไว้5 โลเพิ่นว่า
โอ้ยเขาก็ซื้อว่าได้เข้า2
ลุงพงเอ้ย
โล
เออ
จงไว้กินตอนแรกนี่นะ
อ่ะโอ้ย
หาโลกะแสนปลาย
แม่นดอก
มื้ออื่นเด้อใช้ทองซื้อให้ก่อน5 โลเด้อ
เออ เออโชคดีโชคดี
บ๊ายบายได้มื้ออื่นเช้าไรกะ
เช้าก็ไม่ได้ขึ้นเลยขึ้นก็ขึ้นหาซื้อยาทุบไปเลย
เออ อีทองแห้งไข่อยู่
เออ
มันเนาะทอง มันก็เป็นเจ็บเป็นไข่อยู่ลุงพงเลย
เราสิเมื่อแล้วพี่น้อง
เออนะก็บอกว่าดอก
อืม
โชคดีโชคดี
ไปไปไปทองไป